ห้าสามเขาก็เลยว่าไม่ต้องหรอกผมผมผมก็เลย
เนาะ ไม่ต้องคิดเตรียมไม่ต้องคิดเตรียม
งั้นก็
ไอ้ตัวเนี้ย นั่นนี่ไอ้ทำตามอย่างเดียวเดี๋ยวจะทำให้ดู
คุณ
อ่า
ไม่ใช่เป็นผู้บังคับบัญชาพวกผม
ใช่ใช่
พวกผมเป็นประชาชนหมู่อื่น เหมือนกันกับ ประชาชนที่มาจากที่อื่นเหมือนกันนะผู้ใหญ่นะ
นี่อย่างนี้
เพราะว่าเราเราต้องคิดแบบนั้น คือเราคิดเป็นคนส่วนรวมไง
พี่ป๋องมีมีมีไลน์ไหมเดี๋ยวจะส่งไลน์ไปให้ดู
ไม่มีไม่มี
โอ้ จะได้
เพราะว่าผมมาอยู่ผมก็ผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครผมก็อยู่คนเดียวผมแต่อย่ามายุ่งกับผมเลย
เอาเพียงมนุษย์เนี่ยใครหรอ
คือผมบอกว่าอย่าสาธุอย่ามายุ่งกับผมเลยผมขอตกคนเดียวได้ไหม
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนมากเขามา
คราวนี้เราเราจะได้คุยอย่าง
นี่นี่เนี่ยผู้ใหญ่ส่วนมากเขามาเขาจะมาแบบ
คุยกัน
มาพักผ่อนนะ
ใช่ใช่เขานี่เขาก็มาพักผ่อนเหมือนกันเนี่ย
อ่าแล้วทีนี้เอากฎเกณฑ์มาลงปุ๊บ มันจะใช่ไหมวะ คือเขาก็บอกไปนะเนาะ
เดี๋ยวเอางี้เนาะเดี๋ยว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 เอางี้
ผมก็บอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะปล่อยมันมัวกันก่อนแล้วค่อยคนมาแก้เนาะ
คือคือคือ
มันก็ไม่มีมั่วอะไรหรอกผู้ใหญ่อย่างอย่างลุงว่าแหละผู้ใหญ่
คือคือเรา เรานั่นไงผู้ใหญ่ เราก็เสนอไปไงว่ากลัวมันจะ
อย่างลุงว่าแหละ
เดี๋ยวผมจะปล่อยมั่วเดี๋ยวจะปล่อยมั่วก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแก้ทีหลังเอาดีกว่างั้นเนาะ
ไป
มันมันไม่ใช่ดอกผู้ใหญ่มันมันอย่างนี้นะ
ให้ให้ให้เรื่องถึงเจ้านายแล้วค่อยมามาแก้
มันมา มันมาไอ้นี่นะ
อ๋อ เขามีอะไรกัน
มันมา
มีอะไรกันเนาะ <chuckles>
มันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังคือคืออย่างนี้เนาะ
ลงตามทงตามเส้นได้แต่ว่าเขาตกปลาน่ะ
สาเหตุ เดี๋ยวเดี๋ยวตาแมวตาแมว
เอาเรือเร็วมาลงวิ่งเขาตกปลาอยู่
มัน มันมีปัญหากันพวกเรือเลี้ยว
มันไม่คือ
เรือเลี้ยววิ่งคันนี้อ่ะคือคนนี้อย่างผมเนี่ยเนาะ
อืม
คืออย่าให้ กลุ่มตกปลาเนี่ยมีรายชื่อจังหน่อยตรงนี้แล้วก็
เราก็บอกไปนั่น
อ๋อ
เรียกว่าเราผมจะเสนอว่าตรงนี้ขอกลุ่มตกปลาเนาะ
แหละ
เออในในในเรื่องตรงไหนพื้นที่ตรงนี้
ครับ ครับ
แต่ไอไอตรงนู้นเออเขามาไอเรื่องของเขาน่ะคือเรือเร็วไอของเรียนน่ะคือจะ
แบ่งโซนกันว่างั้นอา
แบ่งโซน
โอเค
เออจะทำให้อย่างนั้น
อ๋อ
คือจุดประสงค์เนาะ
ครับ
คือให้มันอยู่อยู่กันได้ถ้อยทีถ้อยสายกันอยู่กันได้งี้น่ะ
อา ๆ แบ่งโซนกันเป็นล็อก ๆ ๆ ไป
ใช่แล้วก็มาแล้วเราก็คือจุดเนี่ย
อืม
ได้เป็นทีมแล้วก็คือมาคุยกันจับกลุ่มตัวแทนมา
อ๋อ
คือผมนี่จะเป็นตัวคนรักให้
อ๋อ
เอออย่างไงกลุ่มนั้นมาปั๊บมันมาปั๊บก็ต้องมาคุย
ไม่ใช่กลัวเขา กลัวเขาว่าเขากลัวเขาเอาไปลงแล้วก็
ครับ
ไม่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 
ไปไกลน่ะ
มันมัน
อืม
ครั้นี้มันมันมีปัญหายังไงที่ผมผมเห็นแล้วมันมาเถียงกัน
อ๋อ มาเถียงกัน ทะเลาะกัน
เถียงกันครั้นี้มันอยู่ในพื้นที่ของผมที่การดูแลเนี่ย
อ๋อ
ในการรณรงค์ นี่นี่
ครับๆ
ถ้าใครนั่นก็รายงานไปนายอำเภอตัวนี้
อา
เออเพราะนายอำเภอนี่คือสั่งผู้บังคับบัญชานี่สั่งลงมาให้เนี่ยเขตเนี่ยมันมันอยู่ไหนเนี่ยจังชลประทานนึขึ้นไปหาชลประทานตัวนี้
ครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไร?
เอ่อไอชลประทานถ้าถ้าไอเขตป่าสงวน
อ๋อ
นี่พื้นที่เนี่ยเป็นเขตป่าสงวน
อ๋อ ฝั่งนี้เป็น
ใช่เนี่ยเจ้าก้อนนะ
เขตป่าสงวน
ครับ
อ๋อ
พื้นที่เขตป่าสงวนแค่นี้เพียงไอผมนี่เป็น ผู้ดูแลอยู่
ครับ ๆ
ขึ้นมานี่ครั้นี้โดยนายอำเภอนี่สั่งการเดี๋ยว
อา
ทางชลประทานนี่ทำหนังสือไปหา นายอำเภอไปหาป่าไม้ ตอนนี้คือประสานงานกันหมดเลยนะ
ๆ ครับ
แต่ผมเนี่ยกลัวชาวบ้านเนี่ยจะมีปัญหากันตัวนี้
อ๋อ <chuckles>
เออว่ามีปัญหากันนึงเนี่ยมันเนี่ยตอนเนี้ยมันก็ปลูกไม่ได้แล้วตอนนี้
อา
เออทั้งหมดก็ไม่ว่าอ้อมพังนี่จะปลูกไม่ได้เลย ตอนนี้ใครปลูกเนี่ยโดนจับแน่นอน
ๆ ครับ ๆ
คราวนี้พอนั่นปั๊บ คือผมเนี่ยคือกลัวชาวบ้านจะทะเลาะกัน พอพวกนั้นมามันก็อยากลงตรงไหนก็ลงไอ้
อา
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้ก็ตกปลา
อา ๆ
ไม่ได้ปลากินเออ
อือ ๆ
มันก็กลัวทะเลาะกันคือทางนี้คือผมอยากดูรายชื่อตรงเนี้ยมีใครบ้าง
อ๋อ
จุดประสงค์ ของการตกปลามีใคร คราวนี้จัดทีมมาคุยกัน
อ๋อ
เออผมจะเป็นคนกลางให้แล้วก็ทางอื่นมา
ครับ อา
มันมีอยู่ห้ากลุ่มตัวนี้
ๆ ป้องกันการทะเลาะวิวาทกัน
ป้องกันการทะเลาะวิวาท
ครับ ๆดีแล้ว
เออ
ทำดีแล้ว <laughs>
นั่นเดียว นั่นแหละผมถึงถึงไอ้ไอ้พวกเรือไอ้หาปลาก็อยู่ตรงนู้นโซนนู้นซะ
อา อา ๆ ครับ
ไอ้พวกตกปลาก็อยู่โซนนี้ซะก็คือไอ้อย่างนี้อย่างอย่างไอ้พวกไอ้เรียนสเก็ตสกีมา
อาๆอา
เออเราเราเราคุยผมขอตรงนี้ได้ไหมเออไม่ให้มันแยกกันน่ะ
อาๆ ไม่ให้มีการทะเลาะวิวาทกัน
คืออย่าไม่มีการทะเลาะกันได้
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าทะเลาะกันปั๊บเรื่องใหญ่เลย
ใช่ ๆ ๆ ๆ โอเค ทำดีแล้วครับ
คราวนี้ถามว่าคือคือหมู่เขาเนี่ยเขาก็มาหากินนานแล้ว
ครับ
ทำไมผู้ใหญ่ถึงมาตั้งกฎระเบียบกติกาคือจริงๆผมไม่อยากเข้ามาวุ่นวายตรงนี้
อา ป้องกันการทะเลาะวิวาทกัน
ป้องกันการไอ้คันนี้มันอยู่แต่การรณรงค์ของหมู่บ้าน
ครับ
ยี่สิบสี่วันมันมีหมู่เจ็ดหมู่เดียวหมู่หมู่เนี่ย
อา
คือป้องกันไม่ให้รูดไม่ให้เผาไม่ให้ถาง
ๆ ครับ
เนี่ยเนี่ยในในในด้านเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงตอนนี้
หมู่ เจ็ด ตำบลอะไร
โคกระชาย
โคกกระชาย
ครับ
อา อ๋อ นี่เป็นพื้นที่อย่างดีเลยนะนี่เนาะ
ครับครับใช่ใช่
อ๋อ
นี่นี่พี่มาจากไหนเนาะ
ผมมาจากกระโทกครับ
นั่นเด้นั่นเด้
มา มาพักผ่อน มาเล่นมานอน
นี่เนี่ยเนี่ยท่านนี้ก็ชลประทานก็มีข้อเสนอว่าตอนแรกกันปลูกต้นไม้นี่มาแต่
อืม
ห้าเจ็ด
ครับ
มันมันตกไปรวมเจ็ดปีแล้วเนาะ
อาๆ
นั่น
อ๋อ ต้นไม้ปลูกเองใช่ไหมนี่?
ครับครับ
อืม
ออมไปเบิ้ลปลูกเอง
ครับ โอ้โฮ บรรยากาศร่มรื่นดีนะนี่เนาะ
แต่แต่ก่อนนั้นพื้นที่มันนี่เป็นป่ามันเบิดเนี่ย คือผมขอคือ
น่ะอ๋อ
ขึ้นพื้นที่ได้เบิดเลย
โอ้ดีนะ
สองร้อยกว่าไร่
ผู้ใหญ่เก่งนะนี่
นี่ขึ้นขึ้นปลูก
<chuckles> อ้อ ดีแล้วเดะ
เดี๋ยวนี่นี่ก็การเบิดเนี่ยการออมเบิดเนี่ยตอนนี้
กันไว้ปลูกต้นไม้
ครับ
ทำ ทำเป็นที่พักผ่อน มาหาปลา มาอะไรก็แบ่งโซนไว้เสียให้มันเรียบร้อยก็ดีแล้วครับ
ครับครับแบ่งโซนคุยกัน
เนาะ
ไม่อยากมีปัญหากันผมนั่นน่ะ
ใช่ๆ อืม
คือบางบางคนมามาก็ดีมันพูดดีบางคนมาก็เชิงพูดนักเลงตองหอง
ครับ อาๆอา ๆ มีหลายรูปแบบ
มันมีหลายรูปแบบ
<laughs> โอเค ทำดีแล้วครับ เออ อือ
คันนี้คันนี้ปัญหามันนั่นแหละผมถึงมาแก้
อืม
คือต่อไปนะคือนายอำเภอน่ะสั่งมาแล้วบอกว่าให้ชบน่ะมัน
อา
ควบคุมดูแลแต่ว่าพี่น้องยังไม่รู้ว่า
ครับ อา
ทำไมอยู่ที่ต่อไปเนี่ยชบต้องมาอยู่นี่นี่ พื้นที่ตรงเนี้ย
ๆอืม
โดยโดยโดยเฉพาะนายอำเภอนี่สั่งการ
น่ะ นายอำเภอสั่งการมาเลย
นะเดี๋ยวเนี่ย
อ่าดี
เพราะว่า
สถานที่ตั้ง
อ่าอ่า
ถ้าไม่รู้แหละใครเข้ามาก็เอารายชื่อเอาเบอร์โทรศัพท์เขาไปเนี่ย
อืม อืม
อ่า
มันยังไงล่ะ
คันนี้ถ้าเอารายชื่อเบอร์โทรศัพท์ปั๊บผมจะโทรเดี๋ยอ
เราต้องเราต้องบอกให้เขาเข้าใจ
อ่า
ย่างอย่างอย่างของพี่เนาะ
นะ
อ่าอ่า
พี่มาตกปลาพี่ วันนี้พี่ได้ขับมาไหมเดี๋ยวคุยกันหน่อยเด้อเรื่องเรื่องไอ้ไอ้ดูแลสถานที่ตรงนี้เนาะจะ
ครับ
ปรึกษาหน่อย ความคิดเห็นยังไง
อ่าอ่า ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เออต้องต้องต้องบอกให้เขาเข้าใจนะการที่จะเอารายชื่อเขาไปอ่ะ
คันนี้เราเราเราต้องมาชี้แจงแก้ไขร่วมกัน
ครับ อ่าอ่า
คือคือเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ย คือหนึ่งคนหนึ่งคิดไปอย่างนี้คนหนึ่งคิดนี่เรามาสรุป
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
เรามาสรุปว่าเออเราเราจะสรุปยังไง ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ดีแล้วครับทำดีแล้ว <laughs> พัฒนามันดี
คันนี้ คืออย่างเงี้ยอย่างพี่ตาตาแมวนี่แกเจียโต๊ะเขาแก่ประจำมาแต่นู้นเนี่ย
อ่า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 
เบิดปีว่าชาติเนี่ยแหละ
ครับ
แต่แต่คันนี้ก็
ไม่เราก็กลัวว่า
เออ
ไปเอา ชื่อเขานามสกุลเขาแล้วก็ไปเอาไอ้
อืม
หมายเลขโทรศัพท์เขา
อืม
โอ้อยู่ๆเขามาเขาก็โดนเอาต้องชี้แจงข้อนี้ให้เขาด้วยนั่นน่ะ
อ่า
อืม
เนาะเห็นไหม
เดี๋ยวมันมันมันก็ต้องมาคุยกันนะพี่มันต้องมาคุยกัน
อ่า ครับ
เออต้องบอกให้เขาเข้าใจ
โอเคครับคุยกัน
เออ
ด้วย
เถอะทำดีแล้วแหละ
เนาะ
<laughs> พัฒนาไปเถอะ <laughs> ครับครับ
เนี่ยมันต้องเข้าใจเข้าใจ
ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่าเพื่ออะไร
เออ
อ่าอ่า
คนเหนื่อยเหนื่อยเลยผมไม่ผมไม่อยากนั่นน่ะผมจะทำเพื่อใคร
อ่าอ่าอ๋อ
นี่ผมผมบอกว่าผมทำเขาลูกร้อยผมจะหนีแล้ววะ
เนี่ย นั่นห้องน้ำใช่ไหมนะ
ครับครับ
โอ้ดีเลยเดี๋ยวเขามาพักผ่อนจะได้มีห้องน้ำปลดทุกข์
เนี่ย ครั้นี้พวกโต๊ะปลานี่บางคนก็ช่วยบางคนก็ไม่ช่วยเออ
อ่าอ๋อ
ไอเขาไปนั่นเขาก็จะบ่นเอา
อ๋ออ๋อ
มันปัญหามันเนาะ
ครับ
เออไอคนบางคนก็อย่างพี่หวงอย่าง
ดีแล้วดีแล้วมีห้องน้ำให้
ตาเมียเขาก็ช่วยกันไปเนี่ยปูนเป็นปูนอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ช่วยจักบาทแถม
อ่าอ่าอืม
ทำโซ่โป๊กกันเนี่ยเนาะมันหลายคนก็หลายอย่าง
อ่า ใช่ใช่ <laughs> โอ้ดีแล้วครับทำดีแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเดินขอดูเขาตกปลาสักนิด
อืม
เออ
ครั้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาลูกเขาร้อยแล้วคือนะ เนี่ยทหารทหารจะเข้ามาอีกเนี่ย
น่ะ
เออไม่ใช่ว่าไอ้นั่นนะทหารปปสามปสามจะเข้ามาอีกเนี่ย
อืม โอ้โห
มาได้ก่อนจักจะว่าไงก็ไม่ได้เพียบทำพิษอะไร
มันไม่ใช่ทำเมียวเขา มันไม่ได้ทำ
เขามาดูแล
โอ้
ผิดแต่ว่าตอนนี้ต้องเข้าใจ
ให้
หมานเด้ไม่ใหญ่ตก
เขามาดูแลให้
ก็จะมาพัฒนา
ตกปลาหมานได้นี่เนาะ
อ่าวันนี้หมานสองวันนี่
อืม สองวันนี่หมานเลยเนี่ย
อ่าหมาน
หมานสองวันนี่พอจะได้
เออ
พอจะได้ วันนี้
คือบางทีน่ะฉันอยากปวดหัวเลยตาเมียว
นี่นี่เหยื่อนี่นี่
เนี่ยไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกใจใครดอก
เหยื่อล้ำอันนี้อ่อยเอาอ่อยอ่อยจ้ะ
โอ้อันนี้อ่อยใช่ไหมโอ้
ถ้าพูดอย่าง หลายๆคนบอกว่าอย่างเงี้ย
เหยื่อล้ำเลยกับผมก็หนึ่ง
โอ้
ก็อย่าไม่เลี่ยงไว้ก่อน
โอ้
อืม
ต้องให้เขา
ปลานิลได้เนี่ย
วันนี้ปลาดินสาสาตกเบ็ดก็ไม่ได้
<laughs> ตกเบ็ดก็ไม่ได้
อืม ฉันนอนรับดิ
ไม่ใช่ดอกมันอย่างนี้น่ะ
เนี่ยฉันก็นอนรับเพิ่งตื่นเนี่ย
อืม นอนรับดีเก่ง
เออคน
เออ
คนเราน่ะใหญ่แล้ว
มานี่เปลืองไฟ
นะเออ
เวลามาปุ๊บ
อยู่บ้านเปลืองไฟ
เจ้าของก็มา
ครับ
เขาก็อยากตกของเขาแต่เวลาเขาไม่มาก็ตกไปทั่วสี่วันห้าวันเขาไม่มาก็ให้ตก
อืม แต่ยอม
คราวนี้
ฮะ
ยอมกันนะพูด
ในเรื่องตรงนี้เนาะที่ผู้ใหญ่ทำเนี่ยเนาะ
ดีๆต่อกันเนาะ
จ้ะ
หมายความว่าคือไม่อยากทะเลาะกัน
อืม
เออไม่อยากทะเลาะกันเนี่ย
ที่นี่น่ะ
นี่เขาก็พัฒนาปรับปรุงสถานที่ให้ก็ดีแล้วอ่า
นี่เขาที่โรคอย่างนั้นน่ะ
อ่า
โรคอย่างนั้นน่ะมาจ้างเขาถางเนี่ยนี่
ใช่ไหม
นะ
จ้ะ
ทำอย่างนั้น
อ่าผู้ใหญ่รู้เบิด
อ๋อ
จ้างเขาถาง
ว่าคนมา
ที่ก็เองมาก็ตกมาเราอยาก
ทำอะไรเนี่ย ใช่ไหมเรา
จ้ะ
ตก
มา
จ้ะ
ที่มีไม่มาก็ให้ตกมืด
มาแต่อื่นแต่ไกลอะนะ
เออมาจากแต่ไกลเอา
อาๆ
ถ้าเขามานอนก็ให้
ผู้ใหญ่รู้แล้วเบอร์โทรน่ะ
ถ่าย
เขาตกบ้านไกลน่ะเสาร์อาทิตย์ฉันไม่
แค่คนมามีเรื่องก็รู้เนี่ย
ถ่าย
อืม
มาดอก
ใช่ไหม
ถ่ายรูปรถ
อา
ไอ้บ้านไกลตก
ทะเบียนรถไป
จ้ะ
เออนี่
ให้เขามานอน
เลย
หนึ่งเนี่ยถ้าเหตุสองเราเรามาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย
วันธรรมดามากัน
สองใช่ไหมเรา
อาๆ
เออ
อืม
ถ้าว่าหนึ่งเกิดมีทุกเอ่อ
ก็แจกกันอยู่แหละ
ไอ้อย่างที่รถมานี่เขามาตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์
เกิดได้ หรือว่ามา ก่อเหตุเรา
จากเขานอน
เลยใช่ไหม
รู้เนี่ย
เขามาแต่ไกลมานอน
สองเออเราเรามาคุยกิจกรรมร่วม
อ๋อมาแต่ไกลก็มาตั้งเต็นท์
จ้ะ
กันว่า
ตกเบ็ดกัน
มาเมื่อเช้า
ทำไมจะ
อ๋อเอา
นี่ เดี๋ยววันศุกร์ก็เต็ม
ใช่ไหมเรา ไอ้คนมีหน้าที่
แน่
จ้ะ
ตัวก็ต้องไป
วันศุกร์นี่เต็มเลยเนี่ย
จ้ะ
ใช่ไหม
มาแต่เบิ่งมา
อา
เออถึงเวลาก็คืออยู่ด้วยกัน
แต่วันพฤหัสกัน
จ้ะๆ
อืม
ทำไมจะอยู่กันได้เนี่ย
ถ้าเขามานอนฉันก็
ๆอา
ขอ
ใช่
ไม่มาให้เขาตก
ขอขออยู่อย่าอย่าเอาเรือ
จ้ะ
อืม
เร็วลงก็แล้วกันเท่านั้นแหละ
ท่านนี้นั่นเนี่ยถึงทำอย่างนี้ถึงว่าเรา
เรือเร็วเดี๋ยวมาวันนั้นแม่กู
เออ
เราเราจะมาลงมติรวมกันเนี่ยนี่ตาแมว
เองตกเบ็ด
เออไม่ใช่
คือ
ไอ้คนลงน่ะ มันก็รู้ว่าเขาตกเบ็ด แต่มันขืนทำมันใหญ่แล้ว
อา อ๋อพวกเรือเร็วใช่ไหม
ครับ มันใหญ่แล้ว
มันพวกเดียวเดียวมันลงมาแค่นี้ตอนนี้มันยังไม่เขารู้ของร้อยพี่
อืม
อาๆ
ไอ้มันก็ไม่เป็นของใครมันมันรวมกัน
มันใหญ่แล้วมันรู้ภาษาแล้ว มัน
อาๆ
อันนี้อันนี้
ไม่ใช่เด็กน้อย
อันนี้ฉันไอ้ผมก็ไม่สามารถจะจะควบคุมได้เพราะมันมันยังไม่อยู่ในระบบ
เออ
อาๆ
ใช่ไหม
แต่จัดระบบแล้วมันก็จะดี
เออ
ที่ที่ผมอยากทำจัดระบบให้เดี๋ยวนี้
อืมๆดีแล้วครับ
เออพอ
เขาจะคิดยังไงเขาตกมาเป็นสิบปีเนี่ยตกเบ็ด
ท่านนี้พอจัดระบบแล้วคือจากนี้มาเนี่ยขอขอชื่อให้ผมนิดหนึ่ง
เองมาถึงมาปีนี้มาถึงก็
อืมๆ
เออ
เรือเร็วลงวิ่งแหมมันขึ้นกัน
ใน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 ตรงนี้เนาะที่เขาตก
จ้ะ
นิดหน่อยนี่ขึ้น
ประจำนี่น่ะ
ครับ
ให้มีรายชื่อผมนิดหนึ่ง
คิดแม้เราต้องคิด
ว่านายกนายขอเนี่ยมีชื่อแล้ว
เออ
การตกปลาเนี่ยคือขอขอตรงนี้อยากคืออยากอยากอยากมีการตกปลาอยากอยู่ในสงบเนาะ
มันต้องคิดมันไม่ใช่เด็กน้อย
ครับ
คือจะได้ไปเสนอตรงนั้นปั๊บเออไอเราจะได้ดูสถานที่ลงให้เขาอีกนิดหนึ่ง
เขาตกเบ็ดกันอยู่เอาเรือใหญ่มาลงนี่นะ
อาๆ
เออเขาตกปลาอยู่
ใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าคนมีจิตสำนึกน่ะ
ดีแล้วครับดีๆ <laughs>
อ่ะนี่เนี่ยมันมันมันไม่
เออ
ใช่
เข้าใจมันความคิดมันคนละอย่างแต่ว่า
ๆครับ
ความหมายมันเหมือนกันนะ
โอ้ยมันต้องมันต้องคิดไปไกลเขานั่งตกเบ็ดอยู่เอาเรือเลี้ยว
เราต้องเหนื่อยหน่อยแล้วก็ต้อง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ลง
อธิบายให้เขาฟังขั้นตอน
ถ้า
เออ
ถ้ามันเป็นมาอย่างเงี้ยอย่างปลาเมียพูดนี่ผมจะปล่อยมีเรื่องก่อนกว่าเดียวผมยังยืมมาแกแค่นี้
อาๆ
มึงขากันแตงกันทำมึงตัว
<laughs> อาๆอาๆ
มันไม่ใช่ดอกมัน
ใช่ไหมเรา
มันเอา
<laughs> ป้องกันไว้ก่อนละดีนะครับป้องกันไว้ก่อนละดี <laughs> เออ
เออนี่นี่เนี่ยหมายความว่าที่ผู้ใหญ่เข้ามานี่คือป้องกันอย่างก่อนเลยนี่
มันมันก็รู้จัก
ๆไปเลยนะครับผม
เนาะเนาะ
ครับ
ขอตัวกลับ
เอา
รู้จักตาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะเตือนเรือเลี้ยวอย่าลงเด้
<laughs>
อืม
อเขาตกเบ็ดกันก็บอกเขาก็ได้เด้ก็ใหญ่แล้ว
เอาเอาอย่างนี้ตามเดียวต้องเข้าใจเด้อ
นี่ครับคือภาพบรรยากาศไอ้
คืออย่าอย่าอย่าไปเห็นแก่
เออมันก็ใหญ่แล้วไม่ใช่
บริเวณตกเบ็ด
ต่างคนอย่าคือให้เข้าใจกันอย่าไปเห็นแก่
จุด
เออ
ตก
ตัวกัน
คนเรา
เบ็ดจุดกาง
ใช่ไหม
คนเรามันก็มีไม่เท่ากันนะผู้ใหญ่
เต็นท์ เขื่อนลำแชะนะครับ
ใช่ไหม
พอดีผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะมา
ถ้า
จัด
ถ้ามีถ้ามันนั่น
สถานที่
มีอะไรผู้ใหญ่
คนเรา
เอาบอก
อ่า
มันมีไม่เท่ากัน
คนนั้นเด้อว่าเออ
จัดสถานที่จัด
แต่ว่าจิตสำนึกของคน
กฎระเบียบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเป็นกฎเป็นระเบียบกันเนี่ยครับภาพบรรยากาศ
เออจิตสำนึกของคนน่ะให้มันมีจิตสำนึก
ใช่ไหม
บริเวณ ที่จุดที่มีปัญหานะครับ ผู้ใหญ่ว่านายอำเภอสั่ง นายอำเภอสั่งว่า ให้มาดูจุดจัดระเบียบแล้วครับเพราะว่า ป้องกันการทะเลาะกันนะครับ บรรยากาศนี่ดีนะครับวิวสวยนะเป็นแหล่งพักผ่อน นี่ผม <coughs>
เราจะทำเป็นนั้นเลยใช่ไหม
ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้เขาจะทำอะไรเขา
มานอนผูกเปนอนพักผ่อน
เขาจะควบคุมอะไรไม่รู้แล้ว
อืม เออ จัดกฎจัดระเบียบงั้นนี่ หรือยังไง
จัดระเบียบหรือยังไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะครับ
ที่จริงอ่ะ
มาตกปลาแล้ว
ที่จริงคน
อ่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งมา
ที่จริงคนเขาอยากมาพักผ่อนไหน
มัน อ่า
ก็ปล่อยเขาไปอย่าไปวุ่นวายอะไรกับเขา
อ่า
อย่างเขาใหญ่อย่างนี้เขาก็ไปเขาก็เหมือนเหมือนกันนะลักษณะเหมือนกันนะ
ๆ น่ะ
เขาไปกลางตรงกลางเต็นท์
ครับ
อย่างนี้เขาก็มา นั่งกินเหล้าเมายา
มาพักผ่อนมาต้อง อ่า
มันก็จะไป ควบคุมเขามันมันลักษณะว่าคนเราถ้าถูกบังคับแบบนั้นนะมัน มันไม่เหมือนการพักผ่อนนะ ผมคิดแบบแบบแบบชาวบ้านนะ
ครับครับ อ่าอ่า
ทีนี้ผมกลัวว่าเขาจะ มันจะเรื่องมันไปใหญ่ไปถึงไหนถึงหนึ่งเนี่ย แล้วก็จะโดนเขาโวย
อ่าอ่า
ใครจะเสียล่ะผู้ใหญ่
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับ <laughs> ผมก็มาพักผ่อน
ก็นั่นเลยแล้วจะลงชื่อเขาไหมนี่
<laughs> ไม่ผมมาผมมาไกลครับมันนานๆ
นั่นแหละต่อไปต่อไปถ้ามาเขาก็ต้อง จดชื่อจด หมายเลขอะไร
<laughs> ครับ <laughs> อือ
รับได้ไหมล่ะ
ครับ <laughs>
รับได้ไหมล่ะ
อือครับ <laughs> อือมีเพื่อนเลยนะครับนี่ไม่รู้มาใครมันมา มาหามานอนพักผ่อน จึ๊ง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  จึ๊ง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  สมพงษ์รายงานนะครับ จุด จุดเขื่อนลำแชะนะครับ บริเวณ อ่ารู้สึกว่าจะมีปัญหาอะไรกันนิดๆผู้ใหญ่บ้านก็จะมาจัดกฎจัดระเบียบนะครับ นี่ครับกำลังทำห้องน้ำ โอเคครับผม สมพงษ์รายงานมาจากเขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ สวัสดีครับ